สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยค่ะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางทีวี.me ค่ะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นวันเสาร์ที่ 12 และอาทิตย์ที่ 13 สิงหาคมนะมาดูกันค่ะดวงชะตาของคนที่เกิดวันจันทร์วันเสาร์แล้วก็พุธกลางคืนเนี่ยสุดสัปดาห์นี้นะเด่นในเรื่องของการเงินแล้วก็โชคลาภค่ะที่จะวิ่งเข้ามาหาเราแล้วใครก็แล้วแต่ที่ตอนนี้มีการติดต่ออสังหาริมทรัพย์ไว้นะคะเรียกว่าคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเลยทีเดียวสำหรับสีมงคลของคุณนะคะก็จะเป็นสีขาวสีฟ้าแล้วก็สีชมพู ส่วนคนที่เกิดวันอาทิตย์วันศุกร์แล้วก็วันพุธเนี่ยสุดสัปดาห์นี้ค่ะการงานมีความก้าวหน้านะแล้วก็เหมาะที่จะมองหาช่องทางการลงทุนต่างๆด้วยแต่คุณมีดวงของการเสียเงินเกี่ยวกับอุปกรณ์ไอทีต่างๆนะคะแต่ว่าต้องพูดสักนิดนะว่ามันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าระมัดระวังเรื่องสุขภาพสักนิดหนึ่งค่ะแล้วสีมงคลของคุณจะเป็นสีแดงสีเขียวแล้วก็สีดำ ส่วนคนที่เกิดวันพฤหัสบดีกับวันอังคารเนี่ยต้องบอกนะคะว่าใครที่โสดเนี่ยเรียกว่าดวงความรักเนี่ยมาแรงเลยค่ะดวงความรักนี่เด่นมากๆเลยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสวันอังคารเนี่ยถ้ามีการศึกษาหรือมีการเรียนในออนไลน์เนี่ยนะคะจะทำให้คุณเนี่ยได้พบช่องทางดีๆมีวิสัยทัศน์ที่เพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะเติบโตในธุรกิจที่ทำด้วย ระมัดระวังความเสี่ยงของคุณเนี่ยจะทำให้คุณเสียเงินกับเรื่องไม่เป็นเรื่องสำหรับสีมงคลของคุณเนี่ยจะเป็นสีครีมสีส้มแล้วก็สีม่วงอ่อน ในรอบสัปดาห์นี้นะคะเครื่องประดับที่จะนำโชคให้กับเราเนี่ยนะคะจะเป็นเครื่องเงินค่ะเพราะฉะนั้นให้หาสวมใส่ติดตัวไว้จะเป็นแหวนเงินเป็นสร้อยเงินก็ได้นะคะเพราะสิ่งนี้จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ดึงดูดในเรื่องของโชคลาภและก็การเงินการทองมาให้กับเรา สำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะนะคะที่จะบูชาเพื่อให้เกิดผลในเรื่องของการเงินและก็โชคลาภเนี่ยนะคะก็จะมีแม่นางตะเคียนกุมารแล้วก็ปู่พญานาคค่ะแต่ถ้าเกิดใครต้องการเสริมดวงในเรื่องของการงานให้มีความเจริญรุ่งเรืองนะคะอุปสรรคต่างๆที่มีให้หมดไปเนี่ยให้ไปสักการะบูชาพระพิฆเนศหลวงปู่ทวดแล้วก็ศาลเจ้าพ่อเสือนะคะขอพรกับท่านซะและอุปสรรคต่างๆที่มีให้หมดไปคนที่เกิดในเดือนสิงหาคมค่ะหรือเกิดในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยถ้าจะทำบุญเสริมดวงวันเกิดให้เน้นเรื่องของการบริจาคสมทบทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยธรรมชาติค่ะหรือเราอาจจะบริจาคเกี่ยวกับเรื่องของอาหารกลางวันให้เด็กยากจนคนยากจนบริจาคการทำโรงทานก็ได้อันนี้ส่งตรงนี้นะจะทำให้เราเกิดความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะแล้วก็อุปสรรคต่างๆที่มีเนี่ยก็จะค่อยๆหมดไปจะทำอะไรก็แล้วแต่จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเรานะคะแล้วอาหารที่เราจะใส่บาตรทำบุญเลี้ยงพระก็ดีเนี่ยขอให้มีพืชที่เป็นตระกูลถั่วนะคะหรืออาจจะเป็นถั่วงอกก็ได้นะอันนี้จะเป็นเคล็ดค่ะให้กิจการงานต่างๆที่ทำเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว เราจะมาดูกันนะคะว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะคะเลขเด่นประจำวันเสาร์ที่ 13 สิงหาคมเนี่ยชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 3 เลข 7 เลข 1 เลข 6 เลข 0 เลข 5 เน้นไปที่เลข 3 กับเลข 7 สำหรับชุดจับคู่ 3 2 3 4 3 8 3 9 2 7 4 7 8 7 9 7แล้วเลขเด่นประจำวันอาทิตย์ที่ 14 สิงหาคม 2565 ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 4 เลข 1 เลข 8 เลข 2 เลข 0 เลข 9 เน้นไปที่เลข 4 กับเลข 1 ชุดจับคู่ 4 3 4 5 4 6 4 7 0 1 5 1 6 1 7 1 อันนี้ก็จะเป็นเลขเด่นประจำวันทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์เลยนะคะ ทุกท่านนะคะวันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ยถ้ามีโอกาสนะ พยายามนะคะไปไหว้พระไปทำบุญนะคะ ตรงนี้จะช่วยเราได้อย่างดีเลย แล้วก็จะเป็นการเสริมดวงได้อย่างดีเลยทีเดียว แล้วเรามาพบกันครั้งหน้าค่ะ กับรายการเลขเด่นประจำวันเสาร์อาทิตย์กับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี.me เหมือนเช่นเคยนะคะสำหรับเสาร์อาทิตย์นี้อาจารย์รักษ์ขอลาทุกท่านไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีและมีสุขภาพที่แข็งแรงสวัสดีค่ะ